Google Docs เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เหมือนกับ Word นะครับ โปรแกรมเนี้ยเป็นของ Google เราเชื่อว่าหลายคนก็เคยได้ลองใช้มาแล้ว ใช้ฟรีด้วยนะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะครับ Google เขาอัปเดตใหญ่ อัปเดตเด็ด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำงาน Office อยู่ ใครที่จะก็เพิ่งเริ่มบริษัท หรือใครจะเป็นคุณครูอาจารย์ หรือนักศึกเรียนนักศึกษาก็ตามเนี่ยต้องการที่จะทำงานเป็นทีม ต้องการทำงานเป็นกลุ่ม ต้องมีการพูดคุย มีการ brainstorm การช่วยกันคิดทำเอกสารร่วมกันอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมจะเปิดหมดฟีเจอร์ใหม่เกือบทุกตัว แล้วก็ use case ต่างๆ ที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงด้วย เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับมันเจ๋งมันเด็ดแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรในคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้า Google Docs มาก่อนเนี่ยนะครับ เข้าง่ายมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วยนะ ไปที่ Google ได้เลยนะ จากนั้นก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Google Docs แล้วก็ Docs อย่างนี้นะ แล้วกด Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันจะมี Google Docs อยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนสุดเลย หรือใช้คำว่า docs จุด google จุด com ก็ได้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าเขาก็จะเข้ามาให้เราล็อกอิน Gmail ตามปกติ เมื่อล็อกอินก็จะขึ้นเป็นหน้าจอลักษณะแบบนี้เลยครับ ของผมเนี่ยมีเอกสารที่ทำเอาไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้าเนี่ยก็จะมีเมนูด้านเนี้ยขึ้นมาให้กับเราเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะไปเลือกเทมเพลตต่างๆ ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเลือกสร้างเอกสารใหม่ก่อนแล้วลองกดเข้าไปดูนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครมีหน้าตาคล้ายๆผมแบบนี้นะ ก็คือมีตัวแท็บด้านซ้ายมือ แล้วก็มีปุ่ม list อะไรที่เป็นปุ่มๆที่อยู่ข้างบนแบบนี้ แสดงว่าเป็นตัวเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆที่ Google Docs เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาให้เราใช้ในการทำงานเป็นกลุ่มได้เลย สิ่งที่เราทำงานบ่อยๆนะครับ ก็คือการทำประชุมถูกไหมครับ ต้องมีการจดประชุม ต้องมีการคิดร่วมกัน หรือมี brainstorm ร่วมกันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้ Google Docs เนี่ยช่วยให้เราทำจัดการการประชุม take note ต่างๆ ได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามันเด็ดจริงๆครับ อ่ะแล้วกลับมาที่หน้าเดิมของเราดีกว่านะ ในเบื้องต้นเนี่ยการทำงานที่เป็นงานเอกสารเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาเป็นเพจแบบนี้ครับ เป็นมีแบบเทาๆ แล้วก็มีสีขาวตรงกลางให้เราพิมพ์ได้ถูกไหม แต่สำหรับการที่เราอ่ะจะจดไอเดียมีต้องการจะ brainstorm ไอเดียกันหรือว่าการประชุมกันน่ะ Google Docs เนี่ยเขามีโหมดใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งโหมดตัวนี้เอาไว้ช่วยในการทำการ brainstorm แล้วก็ให้คิดยาวๆได้โดยที่ไม่ต้องมีสิ่งรบกวน เช่น สีเทาๆ พวกนี้แบ่งเป็นหน้าๆให้เราเลยนะ วิธีการก็ทำได้ง่ายมากๆเลย คือกดไปที่ปุ่ม format นะครับ เมนูด้านบนนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็อาจจะคล้ายๆคำว่า format นะ แล้วเราลองเลือกมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า switch to pageless format นะ ของผมมาใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่ใช้ภาษาไทยเนี่ย ก็ดูสัญลักษณ์โลโก้ก็แล้วกันว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้ลองกดเข้าไปดูครับ เมื่อกดเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาปุ๊บแบบนี้เลยเห็นไหม คือสีเทาๆด้านข้างก็จะหายไปละ กลายมาเป็นแบบสีขาวทั้งหมดนะ การที่เรามีสีขาวทั้งหมดเนี่ยนั่นหมายความว่าเราอะจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปได้เต็มที่เลย ไม่มีการที่จะต้องมานั่งจัดนงจัดหน้าอะไรอีกนะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ใช้เลย จากนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะทำรายงานการประชุมเนาะ ประชุมเสร็จปุ๊บประชุมกับใครแล้วจะมี action plan ยังไงเนี่ย สังเกตนะครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มแบบ starter เมื่อกี้อ่ะของผมมันหายไปแล้วนะครับไอ้ปุ่ม starter เนี่ยเราสามารถจะดึงกลับมาได้นะ โดยไปที่ insert นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า building blocks นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาเลยว่ามันมีหลากหลายให้เราสามารถจะเลือกใช้ได้เลย ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น meeting notes นะ meeting notes นะเขาก็จะไปค้นหาตัว calendar ของเรา ซึ่งผมมามี calendar ไปเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะว่า เออ จะมีการประชุมทำคอนเทนต์นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็กดเข้าไปปุ๊บ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะปึ้ม สร้างตรงนี้ให้กับเราเลยเรียบร้อยเลย แล้วก็แนบการประชุมให้กับ calendar ให้เราเรียบร้อยด้วยนะ แล้วก็สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าการ meeting ของเราเนี่ยมันมีการเชิญคนหลาย ๆ คนเข้ามาประชุมด้วยเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาเป็นรายชื่อของ attendees เลยก็คือมีคนเข้ามานะที่จะเข้ามาประชุมร่วมกับเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโน้ตตรงนี้โน้ตเราก็พิมพ์โน้ตไปได้เลยตามปกตินะ ก็ตามปกติที่เราใช้เวลาเราใช้ Word เลยนะ สวัสดีโน้ต เนื่องจากว่าทำการตลาดสินค้าใหม่ใช่ไหมอ่าทำการตลาดสินค้าให้กับคลายลูกกลิ้งนี่ลูกกลิ้งบรรเทาอาการปวดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เราก็ตบ enter แล้วก็พิมพ์ประชุมอะไรกันได้เลย คราวนี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจจดนะ เพราะว่าเราทำงานอยู่ต้องทำกันเป็นทีมถูกไหมครับ เราก็สามารถจะไปแชร์เอกสารตัวนี้ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมเราได้สำหรับคนที่อยากจะช่วยเราจดงานแล้วก็ brainstorm คิดไอเดียกันนะฮะเราก็สามารถไปที่ปุ่มแชร์ด้านนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มแชร์เนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะทำชื่อไหม ผมก็กดตกลงไปตั้งชื่อให้ไฟล์ให้เรียบร้อย ก็จะขึ้นมาว่าเราจะเชิญใครนะ ในที่นี้ผมก็จะไปดูว่าเอออยากจะให้สามารถจะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับให้เป็น Editor หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น Editor เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ Copy link ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งต่อไปใน ไลน์ ส่งต่อไปใน Microsoft Teams หรือว่าส่งอีเมลก็ได้ เขาก็จะเข้ามาแก้เอกสารพร้อมกับเราได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่อยากจะส่งลิงก์เนี่ย เราก็สามารถจะไปคลิก add ชื่อเขาได้เลยแบบนี้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ให้กับเขาได้เช่นกัน สมมุติว่าผมอยากจะให้เขาส่งลิงก์ก็แล้วกันนะ เขาก็จะได้มาช่วยเราทำงานได้นะครับ เราก็จะเอาละอันนี้ก็ถือว่าแหมก็พื้นฐานนี่มีอย่างอื่นอีกไหมเนาะ บางครั้งเนี่ยเวลาเราประชุมไปเราก็คุยกันไปแบบ มันอะเนาะบางทีเราก็อยากจะพูดลงไปแล้วก็ให้ให้เขาพิมพ์เอกสารให้เรานะครับ เราก็สามารถใช้ Google Docs เนี่ยช่วยในการพิมพ์เข้าไปโดยให้ เอ ไอ เนี่ยเขาพิมพ์แทนเราได้เลยนะ โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือตัวที่เรียกว่า voice typing นะครับ โดยไปที่ tools ด้านบนตรงนี้นะ หรือว่าเมนูเครื่องมือ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่า voice typing นะ ลองกดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเมนูแบบนี้เนาะ เราสามารถจะเลือกภาษาที่เราอยากการที่เราต้องการได้นะครับ ก็คือภาษาไทย คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มไมค์ตรงนี้เลยนะปุ๊บ พอผมพูดอะไรออกมาเนี่ยผ่านไมค์เนี่ยเขาก็จะไปช่วยพิมพ์ให้เราเลยเห็นไหมดูจากหน้าจอนะ เขาก็จะร่วมพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ให้เรา ตอนนี้เราก็ยังประชุมอยู่จะประชุมเรื่องของการทำการตลาดของลูกกลิ้งคลายเนี่ย เพราะว่ามันดีมากเลยลูกกลิ้งนี้ช่วยในเรื่องของ Office Syndrome ช่วยเรื่องของไมเกรน ช่วยเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อต่างๆ ได้ด้วย ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เขาพิมพ์ให้เราทีเดียวเลยนะ ผมก็พูดของผมไป เขาก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาให้เราเรียบร้อยเลยแบบนี้ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ที่เราจะสามารถใช้ Google Docs เนี่ยช่วยในการประชุมให้เร็วยิ่งขึ้นได้ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ประชุมสมมติว่าประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เปิด ChatGPT ขึ้นมานะครับ ก็วิธีการใช้ ChatGPT เนี่ยหรือตัว Chatbot เอ ไอ เนี่ยผมก็บอกวิธีไปเรียบร้อยแล้วในช่องนี้นะครับ ก็ไปลองติดตามดูก็แล้วกันนะ ในวิดีโอผมจะลิงก์เอาไว้ด้านล่างครับพอผมเปิด ChatGPT เรียบร้อยเนี่ยผมก็บอกเลยว่าช่วยทำ Action Item จากข้อความประชุมนี้หน่อยนะเออจากนั้นผมก็กดขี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 ดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่ประชุมเมื่อกี้ที่ผม Copy มาให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดส่งเข้าไปเลย ChatGPT เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ของเรา ออกมากลายเป็น Action Item ให้กับเราเลยนี่มาแล้วนะ เยอะมากๆเลยครับ เป็นแบบนี้ผมก็จะ Copy มาเลยนะครับ Copy มาเลย อาจจะใช้กดปุ่ม Copy ตรงนี้ก็ได้นะ ตึ๊บกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่ประชุมของเราตรงนี้ ผมก็สามารถที่จะ paste ข้อความนะครับลงไปนะ ก็อาจจะใช้ paste แบบธรรมดาสังเกตนะดูดีนะครับ เมื่อเราใช้ paste แบบธรรมดาเนี่ย ภาพมันก็จะออกมาก็จริง แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีปุ่ม check mark ให้เราอ่ะ มันก็จะต้องมานั่งทำ check mark เองนะ ผมก็มีเทคนิคก็คือว่าให้เราใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ คือคลิกขวาแล้วเลือก paste without formatting หรือใช้ Control Shift V ลองกดเข้าไปตรงนี้สังเกตนะครับว่าเขาอ่ะก็จะอีตัวที่มันเป็นแบบ check box เนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะ อันอื่นๆ ก็จะข้อความก็จะมาด้วย ผมก็แค่ลบในสิ่งที่ไม่ได้ต้องการนะครับ ออกไปเลย นี่ออกมาเป็น action item แบบนี้เลยนะ แบบเท่มากเลยนะครับ แล้วฟีเจอร์หนึ่งที่ผมก็ชอบมากเพราะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Google Docs เช่นกันนะ สังเกตดูนะครับว่าข้อมูลที่ผมมีเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่ ข้อ หนึ่ง เป็นข้อใหญ่แล้วก็จะมีเป็นข้อย่อยเห็นไหมมันจะมีข้อใหญ่แล้วก็จะมีข้อย่อยนะ ผมซูมให้ดูนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดเจนนะ มีข้อใหญ่และมีข้อย่อยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อใหญ่ตรงนี้ให้เป็นแบบหัวข้อใหญ่ๆจริงๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหัวข้อย่อยๆนะ ลองดูนะครับ โดยผมพิมพ์ข้างหน้านี้นะครับ พิมพ์ข้างหน้าเลขหนึ่งเนี่ย แล้วพิมพ์ตัว sharp สองครั้งแล้วก็เว้นวรรคปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนสภาพเขาเป็น header สอง เลยทีเดียว เห็นไหม กดตรงนี้นะครับ พิมพ์ sharp สองครั้งก็เว้นวรรคก็จะเป็น header สอง เลย วิธีเดียวกันกับการที่ผมคลุมเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนมุมตรงนี้ให้กลายเป็น header สอง แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าการทำ sharp sharp สองครั้งก็เว้นวรรคเนี่ย มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆเลยนะ ผมก็ทำ sharp sharp เว้นวรรค ตอนนี้เนี่ยผมก็จะได้เป็นแผน Action Item ใหญ่แล้วก็จะมีหัวข้อย่อยแล้ว แล้วมันดียังไงล่ะ ดูดีๆนะครับ มันดีตรงที่ว่ามันจะมีปุ่มเล็กๆ ตรงนี้โผล่ขึ้นมาด้วยเห็นไหม ผมสามารถที่จะคลิกปุ๊บย่อเมนูใหญ่แบบนี้เลย เมนูย่อยๆ มันก็จะพรึบใส่เข้าไปในเมนูแบบนี้ได้เลยนะ แบบโหเจ๋งมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะ ด้านข้างด้านซ้ายตรงนี้สังเกตไหมครับ ก็จะมีสรุปของรายการต่างๆ ให้กับเราขึ้นมาด้วย ให้เราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็เลือกเข้าไปในเมนูที่เราต้องการได้เลย หลังจากที่ผมเนี่ยได้เอกสาร Action Item เรียบร้อยแล้ว ผมก็อยากจะมอบ Action Item เหล่านี้ให้กับใครบางคนถูกไหม เราคงทำงานคนเดียวไม่ไหวนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ตัวที่เป็น Key Magic ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับ Magic จริงๆ เป็นเวทมนต์เลยทีเดียวนะ คือเมื่อใช้เป็นนะบอกเลยว่าจะทรงพลังมากๆนะครับ ก็คือตัวที่เรียกว่าเครื่องหมาย at นั่นเองนะ พิมพ์คำว่าเครื่องหมาย at เข้าไปนะครับปุ๊บเมื่อพิมพ์เรียบร้อยจะเห็นว่าเขาจะขึ้นมาเป็นเมนูอีกเพียบเลยให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะ ผมก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะมอบสรุปรายการสินค้าเนี่ยให้กับตัวผมเองนะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปนะ at แล้วก็ใส่ชื่อผมเข้าไปแบบนี้ ก็จะกลายเป็นว่าผมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ ส่วนคนที่ทำคอนเทนต์เราก็พิมพ์ at เข้าไปใครอยากจะทำคอนเทนต์ก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ พิมพ์อีเมลของผู้เข้าร่วมประชุมของเราจะได้แบ่งงานกันทำดีๆเลย จะถึง due วันไหนอะไรพวกนี้เราก็ใส่ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ คือ at แล้วก็ใส่วันที่เข้าไปได้เลยนะ ผมอาจจะใส่เดทว่าอาจจะเป็น due อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันตึ๊บกดโอเคไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยจัดการเป็นจัดงานเป็นระบบมากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเราแชร์เอกสารเข้าไปเรียบร้อยแล้วด้วยปุ่มแชร์ตรงนี้ที่เราได้บอกวิธีการแชร์ไปแล้วเนี่ยเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยเขาก็สามารถจะมาติ๊กติ๊กติ๊กเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของเอกสารชุดนั้นได้เลยจากที่นี่เลยนะที่ Google Docs แต่สำหรับใครที่อยากจะทำตัว Checkbox เพิ่มเติมนะครับ ก็ใช้ Markdown ได้เลยนะ โดยการพิมพ์ที่ blanket blanket แบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคก็จะเปลี่ยนสภาพออกมาเป็น Action Item เพิ่มเติมขึ้นมาได้ด้วยนะ สมมุติว่าออกแบบโลโก้ก็แล้วกันอ่าโลโก้ให้กับลูกกลิ้งคลายนะ ช่วยบรรเทาปวดนะให้กับเว็บไซต์ของเราหน่อยอ่ะก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ผมบางทีก็อยากจะพูดถึงสถานที่ด้วยว่าเออเราอาจจะไปพบกับลูกค้าอยู่ที่แถวแถวเซ็นทรัลพระรามสองนะ เราก็สามารถจะทำได้โดยที่กด add นะครับ แล้วก็พิมพ์เนื้อหาไปเลยว่าเราอยากจะไปที่ไหน ผมก็พิมพ์เข้าไปเลยเห็นไหม Central Rama ทู ก็จะขึ้นมาเป็น map แบบนี้ให้เราเลยนะครับ ผมก็อาจจะกดคลิกตึ๊บเข้าไป ก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลของ location ให้เราเรียบร้อยแล้วเห็นไหม คือเราสามารถจะคลิกดู Open Review เพื่อที่จะดูว่าสถานที่ที่เราต้องการจะไปเนี่ย หรือต้องการจะไปพบปะลูกค้าหรือสถานที่ที่เราต้องการจะหาข้อมูลเนี่ยมันอยู่ที่ไหน เหมาะมากเลยสำหรับที่เราอ่ะอยากจะมีการวางแผนท่องเที่ยวหรืออาจจะไปติดต่อที่ต้องการ save ข้อมูลออกมาได้เยอะเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับผมสามารถที่จะเอารูปภาพหรือว่าไฟล์ที่อยู่ใน Google Drive เนี่ยเข้ามาใส่แนบเข้าไปในเอกสารเราได้ด้วยนะ ถ้าเราต้องการจะลิงก์ไปที่ไฟล์รูปภาพนั้นน่ะแบบเป็นไฟล์เป๊ะๆเลยนะครับ เราก็พิมพ์เครื่องหมาย at เหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วยชื่อรูปภาพเนาะ ในที่นี้รูปภาพ Product ของผมนะชื่อว่า image สอง ผมก็คลิกกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลองเมาส์วางโชว์เข้าไปดู ก็จะโชว์ลิงก์ของเอกสารชุดนั้นที่เป็นรูป ให้เขาคลิกเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปโหลดรูปภาพตัวนั้นที่เป็นไฟล์ต้นฉบับเนี่ยไปทำงานต่อได้เลยนะ หลังที่เราจัดการประชุมแล้วก็ทำงานร่วมกันพอสมควรนะครับ brainstorm หาข้อมูล research กันพอสมควรแล้วเนี่ย เราแจกจ่ายงานแล้วบางทีเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะเอกสารมันจะยาวๆถูกไหมดังนั้นเราอ่ะก็อาจจะต้องใช้ลิงก์เข้าไปที่ส่วนหนึ่งของเอกสาร เพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมงานของเรานะเขารู้เลยว่าอ๋อนี่คือส่วนที่เขารับผิดชอบเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน กลับมาที่เอกสารเดิมนะครับ เราก็มีตัวเนื้อหาเพิ่มเติมตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ผมอยากจะให้เขาเนี่ยเข้ามาที่เอกสารตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาที่ส่วนของเนื้อหาเพิ่มเติมเลย เขาจะได้ไม่งงนะ วิธีการทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่าสังเกตนะว่าผมเนี่ยสามารถจะคลิกขวาที่ตรงหัวข้อได้ แล้วมันก็จะมีคำว่า copy header links ตรงนี้เห็นไหม เมื่อเราคลิกที่ copy header link เข้าไปนะครับ ก็จะ copy link เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาลิงก์ตัวนี้ให้กับอาจจะเป็นในทางของคอนเทนต์ก็ได้นะว่าเออให้ลองมาดูข้อมูลเพิ่มเติมในลิงก์นี้ก็แล้วกันนะ ผมก็อาจจะแนบเข้าไปข้างหลังตรงนี้นะครับ กด Ctrl V paste เข้าไป ก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์เมื่อกี้ที่เรา copy ไว้ใช่ไหมครับอ่าขึ้นเป็นลิงก์สีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เลย หรือจะส่งอีเมลให้เขาก็ได้ หรือส่งไลน์เขาก็ได้ งั้นลิงก์ตัวนี้เวลาเขากดคลิกเข้าไป คลิกตัวลิงก์เนี้ยเข้าไปนะ เขาก็จะปึ้งวิ่งเข้ามาที่นี่เลยเห็นไหมคือเมื่อเอกสารยาวเนี่ยเราไม่กลัวอีกแล้ว เพราะว่าเราอะสามารถจะสร้างลิงก์ที่ วิ่งตรงไปที่หัวข้อเอกสารนั้นๆ ได้ทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำงานและการสื่อสารมันจะเร็วขึ้นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่ใช่เป็น header ล่ะ เราจะทำลิงก์ได้ไหมนะครับ จริงๆเราก็ทำได้ แต่ทำสิ่งที่เรียกว่า bookmark ครับ สมมุติว่าผมอยากจะให้เขาเน้นเฉพาะในส่วนของเถา ผมมีข้อมูลของเถาเอ็นออดเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะให้เขาแบบเฉพาะดูเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของเถามากกว่าจะเป็นเมล็ดใบหรือส่วนอื่นนะ ผมก็สามารถที่จะสร้าง bookmark เข้าไปได้นะ โดยไปที่ตรงเถาเนี่ยนะครับ พิมพ์เครื่องหมาย at นะ เครื่องหมายสารพัดประโยชน์ magic ของเรา แล้วก็พิมพ์ว่า bookmarks ไปเลยนะ เห็นไหมก็จะขึ้นมาเป็นตัวลักษณะแบบหนังสือคั่นแบบนี้ ผมก็คลิก bookmark เข้าไปนะครับ ตึ๊บเขาก็จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เห็นไหมครับ เราอ่ะสามารถที่จะ copy link ตรงนี้นะ ตึ๊บเข้าไปเลย เมื่อ copy เรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ลงไปในเอกสารของเรานะ แล้วก็กด Control V ปุ๊บใส่เข้าไปเลยแบบนี้ เมื่อเวลาเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยต้องการจะทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารตรงนั้นเนี่ย เขาก็สามารถจะคลิกตัวนี้เข้าไปดูว่า เอ้ย อ๋อ จริงเนื้อหาที่เราต้องทำเนี่ยคือส่วนนี้ ก็จะทำให้การสื่อสารถ้าเรามีเอกสารยาวๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ ใช้ Bookmark แล้วก็ Header Links จะช่วยให้มันวิ่งไปที่จุดนั้นได้เลยทันที หรือว่าถ้าเกิดอยากจะส่งอีเมลเป็นแบบเป็น draft อะนะให้กับคนอื่นในทีมที่เป็น draft อีเมลแบบนี้ของเราเนี่ย เราก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยเอาเมาส์ไปชี้ด้านบนเห็นไหมเนื่องจากว่าเราอะทำเป็น meeting note เอาไว้สังเกตนะครับว่าเขาจะมีเมนูส่งอีเมลตรงนี้ให้เราเลย ผมก็สามารถที่จะคลิกปุ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ เขาก็จะไปสร้าง Gmail draft ให้กับเราแบบนี้เลยนะ นี่มีรายละเอียดทั้งโน้ต มีทั้ง Action Item ทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมส่งเลยทันทีนะครับ ส่งให้ใคร ส่งให้เราและทีมของเรานั่นเองนะ ลองกดส่งเขาดูตึ๊บ ส่งให้ทีมของเราเป็น editor ก็ได้นะครับ แล้วก็กด send เลยเห็นไหมเขาก็จะส่งเอกสารให้กับเราอัตโนมัติแบบนี้ให้เราได้ด้วย โอ้โห เทพขนาดไหนอ่ะ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเนาะ ทั้งทั้งสรุปทั้งลิงก์รวมถึงมีการแนบเอกสาร doc แล้วก็รูปที่เกี่ยวข้องให้เราอัตโนมัติด้วย โห ดูสิ เมื่อคลิกเข้าไปเนี่ย ผู้เข้าร่วมประชุมในทีมเราก็ต้องบอกเลยว่าทำงานได้ product productive ทำงานได้เร็วได้แน่นอนนะครับ และก็ฟีเจอร์สุดท้ายที่ผมจะนำเสนอนะตอนนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ลับนิดหนึ่ง ถ้าเราต้องการจะส่งต่อให้กับคนที่อยู่ใน ไลน์ ส่งต่อคนที่อยู่ในทีมเรา แบบที่ให้เขาแค่รีวิวเฉยๆอะแต่ว่าไม่ต้องแบบไม่ไม่สามารถจะ edit หรือแก้ไขได้เนี่ยให้รีวิวคนในทีมเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยเห็นเมนูเอกสารข้างบนไหมครับ ผมก็จะ Copy เอกสารข้างบนนี้มาเลยนะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนคำว่า slash edit ข้างหลังตัวนี้ขึ้นมาเป็น preview เปลี่ยนจาก slash edit เป็น slash preview แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะส่ง copy เอกสารตัวนี้ให้กับคนในทีมที่ให้เขารีวิวเฉยๆ โดยที่เขาไม่มีสิทธิ์แก้ไข เมื่อเขากดคลิกที่ลิงก์เนี้ยสังเกตนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบเนี้ยเป็นสรุปการประชุม แต่ว่าเขาอ่ะไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้นะ เขาสามารถที่จะไปกดอะไรได้หมด ซึ่งผมมาใช้บ่อยมากเวที ถ้าเราต้องการทำเอกสารอะไรบางอย่าง เอกสารประกอบการเรียนประกอบการสอน ซึ่งเราอาจจะส่งให้นักเรียนเนี่ย ก็เราก็ทำ Google Doc แบบนี้ปกติเลยนะ แทนที่จะแชร์แบบแชร์ลิงก์ให้เขามาแก้ได้ หรือว่าทำเป็น พี ดี เอฟ ให้เขาเนี่ย เราสามารถจะ slash preview แบบนี้ให้กับเขาเลยนะครับ นักเรียนของเราเขาก็จะได้อ่านเอกสาร โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ที่สำคัญ เมื่อเรามีการอัปเดตเอกสารตรงนี้นักเรียนของเราก็จะแก้ไขเอกสารตัวนี้เข้าไปโดยอัตโนมัติด้วย ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มันเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่สมมุติว่าใครเนี่ยอยากจะให้เป็นไฟล์เอกสารดาวน์โหลดเนี่ย เราก็จะมีฟีเจอร์อีกอันหนึ่งเช่นกันนะ ก็คือใช้คำว่า export แล้วก็เครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า format เท่ากับ พี ดี เอฟ แบบนี้ใส่เข้าไป เขาก็จะไปสร้างเอกสารเป็น พี ดี เอฟ ให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ และเนี่ยก็เป็นฟีเจอร์บางส่วนนะของฟีเจอร์ใหม่ทำงานกันได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็สื่อสารกันได้ชัดเจนมากขึ้น ก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยก็จะมีประโยชน์เนาะ ผมว่าทุกคนลองไปทำดูแล้วก็ให้ feedback กันหน่อยนะครับว่าดีไม่ดีอย่างไรนะ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ